เนื่องด้วยตำรา minna no nihongo chuukyuu หรือตำราระดับกลางของหนังสือ minna no nihongo เนี่ยไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นครูปอนก็เลยขอมาทำซีรีส์อธิบายไวยากรณ์ในหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทยให้ฟังครับ
และในไวยากรณ์บทที่ 11 ตอนที่ 7.1 นะครับ เป็นเรื่องของ ずに ずに เมื่อกี้บอกว่า 7.1 แสดงว่ามี 7.2 แน่นอนนะครับ โดยเป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าคนละความหมาย ความหมายในตอนที่ 7.1 ก็คือความหมายเดียวกับ ないで ที่เราเคยเรียนไปแล้วในระดับต้นนะครับ คำกริยาในฟอร์มแล้วตามด้วย で แล้วก็อีก action หนึ่งด้านหลังตรงนี้นะครับ ความหมายก็คือว่า ทำ action ด้านหลังเนี่ยโดยที่ไม่ได้ทำ action ด้านหน้า นะ ความแตกต่างระหว่าง ずに กับ ないで ก็คือนี่ครับ ずに เนี่ยจะใช้ในภาษาเขียนหรือว่าภาษาทางการนั่นเอง แล้วก็จะสังเกตอีกว่าคำช่วยนี้เนี่ย มันมีวงเล็บอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ มาดูโครงสร้างกันเลย โครงสร้างเนี่ยถ้าใครผันกริยารูปในฟอร์มได้สบายอยู่แล้วก็สบายเลยนะครับ คำกริยาตั้งต้นก็คือในฟอร์มตรงเนี้ยโดยที่ตัดในออกแล้วก็ใส่ ずに เข้าไปแทนนะ มาดูกลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่1ก็คือนี่เลย โนมาไน นะเอาในออกไป แล้วก็ใส่ ずに เข้าไปก็กลายเป็นโนมาซึนิ ความหมายเหมือนกับโนมาไนเดะ แปลว่าโดยไม่ดื่ม โดยที่ไม่ดื่ม ต่อมาคำกริยากลุ่มที่2ทาเบไน นะเอาในออกแล้วก็ใส่ซึนิเข้าไปแทนก็เป็นทาเบซึนิ ความหมายก็คือทาเบไนเดะโดยที่ไม่กินนะครับ ต่อมากลุ่มที่3โคไนนะเอาในออกแล้วก็ใส่ซึนิเข้าไปแทนก็กลายเป็นโคซึนิความหมายก็คือโคไนเดะโดยที่ไม่มานะครับ แต่ว่าต้องระวังตรงนี้ ชีไนนะครับ ชีไนเนี่ยต้อง เปลี่ยนชีตรงนี้กลายเป็นเซนะครับ แล้วก็ตัดในออกใส่ซึนิเข้าไปก็กลายเป็นเซซึนินะครับ ความหมายก็คือชิไนเดะโดยไม่ทำอันนี้ต้องจำเอานะครับ อย่างเช่นเบงเคียวเซซึนิอย่างเงี้ยโดยไม่ได้เรียนเป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่1นี่会社へ行かずにパソコンを使って自宅で仕事をする人が増えているความหมายก็คือว่าคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ นะทำงานที่บ้านนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปบริษัทเนี่ยกำลังมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับ ก็คือใช้คอมทำงานที่บ้านโดยที่ไม่ไปบริษัท ความหมายเดียวกับใครใช้อิคาไนเดะ นั่นเองนะครับ ความหมายเดียวกัน ตัวอย่างที่2地震の時は慌てずに落ち着いて行動してくださいนะ ตอนที่มีแผ่นดินไหวเนี่ย นะครับกรุณานะกรุณา อยู่ในความสงบนะครับอยู่ในความสงบ โดยที่ ไม่ต้องลุกลี้ลุกลนนะครับโดยที่ไม่ต้องเรียกอะไรตระหนกตกใจอะไรไปนะครับ อาวาเตซึนิความหมายเดียวกับอาวาเตไนเดะนั่นเองนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าตรงนี้ในตัวอย่างเนี่ยหลังสือตรงนี้มีนิด้วยก็คือว่าในความเป็นจริงคือจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับความหมายเดียวกัน ต่อมามาดูตัวอย่างที่3นะครับตัวอย่างที่3ก็คือ休みの日は何もせずうちでのんびりしていたบอกว่าวันหยุดเนี่ยในวันหยุดเนี่ย ก็ได้ทำตัวสบายๆอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คำกริยาตรงนี้คือเซซุก็แปลว่าชิไนเดะนั่นเองซึ่งตรงนี้หลังสือตรงนี้จะมีนี่หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับในตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่มา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไวยากรณ์เรื่องซูนิในตอนที่1นะครับก็หวังว่าคงจะเอาไปใช้กันได้อย่างถูกต้องนะครับ เป็นเรื่องที่คิดว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับผันให้ถูกผันกริยาให้ถูกก็พอแล้วพบกันใหม่ในซูนิตอนที่2นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ